ไข่มดแดงไข่มดแดง
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงหน่อยมันมันมันบ่ทันใหญ่ไข่น้อย
มาเล่นนำยาย มาเล่นนำอีแม่แม่ใหญ่ไร กำลังสิกินข้าวเที่ยง
ไข่
กินข้าวเที่ยงกินข้าวเที่ยงจักโมง
ที่ก็เรียงหาโมง
กินข้าวเที่ยงเบิ่ง
หาโมง
ห้าโมงกว่าเกือบหกโมง แต่ก้อยไข่มดแดง ใส่น้ำปลาแดกบ่แม่มัน
ใส่น้ำปลาแดกใส่ผงชูรส
แม่ผมครับแม่ผมมื้อนี้มากอกผักอยู่ศาล
ใส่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 ผงนัวใส่ผงนัวนี่หั่น
ก้อยมดแดง ก้อยไข่มดแดงน้ำไผอ่ะ
น้ำนั่นนี่
เออซื้อน้ำนั่นนี่
เออใส่น้ำไม่ไม่ใช่เข็มเก้าบาท
จักบาทแม่ สามบาท นี่ อีแม่ผมไม่ใช่ไร <laughs> กินข้าวแลงโอ้กินข้าวเที่ยงยามมื้อแลงว่าซั่น
มันไปเฮ็ดเวียกโพด
บ่ได้อยู่บ่ได้เซานะแม่
หลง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 กินข้าวผักกระเดา
โอ้ผักอิหยังแม่เนี่ยนี่ ดอกแค
โอเคผักกระเดา
ผักกระเดาลวกตัวนี้
ผักกระเดาลวก
เนาะเปิดเบิ่งนะแม่ อุ้ย นี่ กินแบบ
ๆย่างย่างหลายเลย
อีสานบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ
โหโหโห
โอ้ยผักกระเดาลวกเด้อ
ผักกระเดาลวก
ปิ้งปลาคอได้บ่นี่
ปิ้งปลาคอ
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเข็ง
ปิ้งปลาคอปิ้งปลาเข็ง ปลาคออยู่ในเตาพุ่นไหนล่ะ
ปลาคออยู่ในเตา บ่ทันได้เอาออกมา
<laughs> ปิ้งปลาเข็งจนไหม
ไม่ปิ้งลง
<laughs> เออกินข้าวเที่ยงยามมื้อแลง ซิมแล้วบ่นั่น
เอาซั่นนี่สิ
อ๋อซิมเบิ่งเลย น้ำลายแตกนำเลยนี่
ซีมก่อนซีมก่อน
ให้แม่ซิมเบิ่งแขวก็บ่มีแล้วล่ะ เอ้ยจังได๋อะ นัวบ่
สุดยอด
สุดยอด
สุดยอดคือใบอ่อน
นี่ <laughs> สุดยอดคือใบอ่อนนี่ ก้อยไข่มดแดง อีสานบ้านเฮานะแม่เนาะ
อืมอีสานบ้านเฮา
กินแบบ ง่าย กินง่ายอยู่ง่าย พี่ปิ้งปลาคอ อยู่ในขี้ไฟอยู่ในเตา สิไปเมี่ยงกับไข่มดแดงว่าหั่นนะครับ อีแม่สิกิน บรรยากาศบ้านนอกยามมื้อแลงครับ แดด หมดแล้วนะครับพูนตะวันสิลับฟ้าแล้ว อ่ะปิ้งปลาคอเรียบร้อยไป ไปกินข้าวเลยบาด โอ้ห่อใส่ตลับมาอย่างนี้ ปลาคอปิ้งปลาเข็ง ก้อยไข่มดแดง แจ่ว
แจ่วพริกเขียวมันก็เลยดำ
ผักกระเดา ผักกระเดาลวก
ผักกระเดาลวก
นี่ก็ดอกแคดอกแคขาว แจ่วพริกเขียว
แจ่วพริกเขียวแล้วสีอันนี้
มันเลยสีอำลำ
เออสีดำ
ปลาปิ้ง มาบัดนี้กินข้าวนำกันครับพี่น้อง นี่ อีสานบ้านนอกก็จั่งซี้ล่ะครับ กินอยู่แบบง่ายๆโอ้ยข้อยกินแล้วเด้แม่เออให้เจ้ากินโลดแน่นอึ้งลึงอยู่นี่กินมาแต่เรือนอ้ายส่ง
นี่เขาก็มา
นี่
อ่ะ
ให้ไอ้พี่น้องเราอั่นทางอื่นทางไกลผู้เพิ่นไปต่างประเทศเบิ่งแนวแซ่บแนวแซ่บอีสานนี่
หยิบกินเลย
<laughs> ขนาดว่าไม่เกี่ยวเลยยำกรอบๆเลย <laughs> เออ
เกลือก็มี
โดนๆได้ถ่ายแม่เจ้าของ <laughs> ถ่ายแต่ถ่ายแต่แนวอื่นเนาะแม่เนาะฝาก เอฟ ซี เฮานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพจโดมออนซอนเดนะครับ คนอีสานบ้านนอกเฮานี่ล่ะคนศรีสะเกษบ้านพะคะนี่ถ่ายให้เบิ่งแนวอยู่แนวกินแบบบ้านๆเฮานะครับ กินง่ายอยู่ง่าย ผักลวก ผักต้ม ผักกะเดาลวก
ผักกระเดาลวก
อืม
ผักกระเดาลวก
ปึ๊บ นี่ บึ๊บ โอ้ยแซ่บขนาดนั้นแม่เนาะ
แซ่บ
ขมแฮงบ่พอดี
บ่ขม
คันคันลวกแล้วมันบ่ขมแฮงมาครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบาดนี้โอ้ยบีบปลาแหน่
เยอะดีนะนะ
<laughs> เดี๋ยวบีแน่บีปลาคองเนี่ยนั่นเอ้ยโอ้ยมันดีล่ะโอ้ยใส่เพิ่นแหมมาเด้อบัดนี้แซ่บๆนำกันครับ